สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลสมุทรปราการ โดยหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลบ้านแหลมเพชรบุรีนะครับ จัดกิจกรรม ตามโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับณหาดเจ้าสำราญแหลมผักเบี้ยของชุมชนธนาคารปูม้านะครับ ก็มีกิจกรรม ปล่อยซังเชือก มอบซังเชือกให้กับชุมชน และก็ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคือปูม้า นะครับ หกพันเก้าร้อย ตัว และกิจกรรมที่สำคัญตามนโยบายของผอ.ตรวจการประมงนะครับ ก็คือกิจกรรมฟอกทรายคืนสู่ทะเลนะครับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ แล้วก็มีทางนายอำเภอบ้านแหลม มีที่ปรึกษากรมประมงนะครับ ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เราจะพาท่านนะครับ ไปชมกิจกรรมต่างๆ ตามตามภาพตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ร่วมโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมชุมชนชาวประมงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทั้งหมดตรง
สร้างบ้านปลา โดยสร้างแพเชือกเพื่อเป็นที่หลบซ่อนของสัตว์น้ำในทะเล และกิจกรรม ฟอกทรายคืนสู่ทะเลเพื่อลดมลพิษขยะให้กับพี่น้องชาวประมง วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี กล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญครับ
ครับ และก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลสมุทรปราการเนี่ยก็หวังไว้อย่างยิ่งว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นเกิดการกระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประมงท้องถิ่นนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่และช่วยกันสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรประมงบำรุงรักษาอนุรักษ์ฟื้นฟู และก็ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำได้อย่างสมดุลและยั่งยืน เพื่อเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นป้ายโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมชุมชนประมงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากมอบพันปูแล้วนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้ผูกซัง